สวัสดีครับ
เล่นอีก
ธีรวัตร G9 ผมชื่อนิวเกมเมอร์ Call of Duty Modern Warfare 3 part ที่
อันนึงแล้วกันลุยกันต่อเลย เรียกชื่อเป็นมิตรกันหน่อยเราไม่ได้อยู่ในแนวรับอีกต่อไปแล้วขอย้ำอีกครั้ง
3
รวบรวมกำลังและโต้กลับ
นี่คือ ODA Foxtrot พวกรัสเซียกำลังถอยทัพ พวกเราตามพวกมันไม่ทันแล้ว ตัดกลับมาชีพจรอะไรของใคร
Beyond the jagged edges of war, there were still Russians who rejected Makarov's lunacy,
นอก เหนือจากขอบ หยาของสงครามยังมีชาวรัสเซียที่ปฏิเสธข้อเสนอของมาคารอฟ
men willing to stand against the tide.
ความวิกลทุจริต ชายผู้เต็มใจที่
Price, we've got vital signs, but they're weak.
จะยืนหยัดต้านกระแสน้ำ เฮ้ย
Soap won't last without proper attention.
เรามีสัญญาณชีพ แต่ก็อ่อนแอสบู่จะไม่คงทนถ้าไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมเขาเป็นไอ้สาเลว
He's a hard bastard. Trust me, he'll make it. We're picking up inbound signatures. We've got company.
เชื่อผมเถอะเราจะผ่านมัน
It's Makarov. He's tying up loose ends.
ไปได้ เรา กำลัง รับลายเซ็นขาเข้าเรามีเพื่อนมา
Who's your best man? Yuri.
มาคารอฟ
Ex-Spetsnaz.
เขา กำลังจัดการเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น
Only man I know who hates Makarov more than you.
ใครคือเพื่อนเจ้าบ่าวของคุณ
Get him. They'll use the ridgeline for cover and fly in from the south.
ยูริ อดีตหน่วย ซุปเปอร์นาร์คนเดียวที่ ผมรู้จักที่
How do you know?
เกลียดมาคารอฟมากกว่าคุณ
It's what I'd do.
ไปหาเขา พวกเขาจะใช้สันเขาเป็นที่กำบังและบินเข้ามาจากทางใต้ คุณรู้ได้ยังไง Task Force 141 เล่นเป็นยูริ นั่นคือสิ่งที่ผมจะทำ มากันแล้วเฮ้ย
Over here!
ยูริ มานี่สิ
We need to get Soap to the chopper!
เราต้องเอาสบู่ขึ้น เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวนี้
What is that?
นั่นมันอะไรวะ อะไรอะโอ้โหระเบิด เฮลิคอปเตอร์มายิงเหรอ <laughs> ไม่ได้ขึ้นอ่ะ เฮลิคอปเตอร์เปิดเอง ทุกคนสบายดีไหมโอ้โห ยังมีการมาถามดู อาการหนักขนาดนี้ บุคคลที่ไม่พึงปรารถนา 17 สิงหาคม 2554095140 ยูริกองกำลังพิเศษ 141 รัฐหิมาจันประเทศอินเดียที่ถูกปฏิเสธ ยูริไปคุ้มกันที่ระเบียงสิ เราต้องซื้อเวลาให้หมอหน่อย เฝ้าดูลานบ้านให้ดีด้วยรับทราบครับ เฮ้ย มันโรยตัว อ้าว อ่ะ เราก็มีหน้าที่ยิงต่อไป พวกมันบุกเข้ามาในลานบ้านแล้วกำจัดพวกมันซะ รับทราบครับ เราต้องยับยั้งพวกมันเอาไว้จนกว่าเราจะสามารถเคลื่อนย้ายสบู่ได้ โอเค เราต้องยิงให้ จนกว่าข้างล่างจะเคลียร์ ทีมเราก็มีมาเยอะเหมือนกัน มันบุกบ้านเราเลยว่ะ เยอะจริงๆ AK ก็ ต้องยิงแบบทีละนัด โอเค แรงถีบก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ข้างล่างข้างบน มาเยอะ เปลี่ยนแม็กใหม่ reload ใหม่ ฟีด เฮลิคอปเตอร์ โอเค เข้าหัว อันนี้แม่นอยู่ โอ้โห เอาเฮ้ย มีปืนให้เก็บ ยิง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  หมอไม่อยู่แล้ว หายไปไหน ยูริ เราต้องการความช่วยเหลือของคุณ ยูริ รีบมาที่นี่สิ โอเค ข้าจะเก็บปืนอยู่ เอาละ ไหนล่ะ ยูริ เร็วๆเข้า ครับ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 กัปตันไพสั่ง เอากด ฉีดมอร์ฟีนให้เขาหน่อย จัดให้ นี่ โอ้โห ฉีดแบบรุนแรงมาก นี่ เข็มไม่หักเหรอวะ นี่ กัปตันไป CQB ปืนจ่อหัวยิงเลย พวกมันอยู่บนหลังคา เราต้องเอาสบู่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด่วน ผมจับมันได้แล้ว ยูริ คุณอยู่กับผม โอเค ยูริมาทางนี้สิโอ้โหดูดิข้างหน้ามันก็มี เอาละเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ยิงมันเยอะมาก รีบลงบันไดไปซะกับตันไปส้นตีนถีบประตูเอาละเก็บปืนก่อน มาเก็บ M4 เหรอ เฮ้ยกระสุนไม่ดกอ่ะเอา G36C ปืนหน่วยซิลของ ซิลของกองทัพเรือไทยเหรอG36 ปืนของเยอรมันน่าจะนั้นน่ะ เอาลงบันได รีบมาแล้วรีบลงมารับทราบครับ เฮ้ยติดอะไรนี่อุ้ยอ้าวขวางทางต้องกระโดดข้าม ยูริมาเสริมตรงนี้ด่วน เราต้องผ่านลานบ้านไปให้ได้โอเคเรามาคุมข้างล่างเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนมันก็ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอเคบุกมาทางเดียว reload ใหม่เปลี่ยนแม็กข้างบนก็มีเข้าหัว เอา อย่าบังดิ ข้างบน โอ้ทำไมทีมเรายิงไม่โดนโอ้โหโดน ยิงทีละเม็ดยิงทีละเม็ด กดรัวไม่ได้ กัปตันไพ่บอก1 นาฬิกาโอ้โห นี่อยู่ตรงไหนนี่ มองไม่เห็นเลย ดูดิยิงติดเสายิงติดอะไรอะ AI อะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละลานโล่งโจ้งแล้วทางเคลียร์แล้ว โล่งจริงนะ จริงนะ ก้มต่ำไว้ค่อยๆไปหาที่กำบังไว้ เราติดอยู่บนถนนเราต้องการกำลังเสริม กำลังเสริมอยู่ไหนอ่ะ กำลังไป โอ้โหกำลังเสริมโอเค กัปตันไทย โดนรัสเซียบินเหนือศีรษะเรา พวกเรามีจำนวนน้อยกว่าและมีอาวุธน้อยกว่าเราต้องการอาวุธที่มีพลังการทำงานทำลายล้างมากกว่านี้ งั้นเราจะใช้สิ่งนั้นเพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันเถอะรีบไปเลยกันลงรีบไปลง อดทนไว้นะพลเรือน โอ้โหพลเรือนโอ้โหพวกนี้มันยิงพลเรือนทิ้งเลย โอเค เฮ้ยอะไรล่ะรถพลเรือนโอ้โห คาร์บอมหรือเปล่าวะไม่ใช่มั้ง เอาละค่อยๆเปลี่ยนแม็กใหม่ โอเคมีทีมเราด้านหลังข้างหน้าก็มี เอาระเบิดไป กัปตันไพ่ลบๆเลยโอ้โหปาระเบิดแม่นซะด้วย ลอยและริ้วสองเลย <laughs> เอาละค่อยๆย้ายค่อยๆย้าย ดูระเบียงด้วยระวังตอนที่ระเบียงนิคลายใจเย็นๆปกป้องสบู่ ทางเข้าด้านขวา มันจะโรยตัว ลงไปต่อบนถนนเลยเราต้องเอาสบู่ออกไปจากที่นี่โดยด่วน เราทราบครับอันนี้มันจะโรยตัวเฮลิคอปเตอร์ของมันยังจะมาโรยตัวตรงนี้อยู่มันโง่มากอยู่ ไม่มี ถ้ามี M203 นี่เหมาะกับ ใส่ตรงนี่เอ้ยมันจะมาคุมปืนกลระวังด้วย มันมาแล้วโอ้โหโอ้โหมาเพียบเลย โอ้โหมันเดินเข้ามาข้างหน้าเลยวะ เอาระเบิดเปิดทางไปอีกเปลี่ยนแม็กใหม่ เอาละมันยังมาเรื่อยๆเติม มันวิ่งมาทำอะไรของมันแทนที่จะค่อยๆโผล่มานี่วิ่ง เกมเนาะ <laughs> เฮ้ยเปิดเฮ้ย มันจะคุมปืนกลไม่ให้มันคุมเปลี่ยนแม็กใหม่หลบหลบหลบ นี่อยู่หน้ารถเก๋งนี่ โอ้โหยิงเฉี่ยวหัวเพื่อนโคตรเสี่ยงเลย ไปทางซ้ายนี่ไง ลงบันไดมาอีก ฝั่งขวาก็มีเดี๋ยวคุมซ้ายอยู่นั่นไงบันไดมีสองฝั่งเลยตรงกลาง กลางบน ซ้ายบนก็มี เปลี่ยนแม็กไหมระวังฟีด ข้างใน หลังสีฟ้า นี่ระเบียงโอ้โห มาอีกไหม เอาละทีมเราดันแล้ว ไอ้นี่โอ้โหทีมเราเสียไปหนึ่งฝั่งซ้ายเมื่อกี้ ยังไม่ตายก็ซ้ำนี่ กระสุนจะหมดแล้ว เปลี่ยนแม็กใหม่เปลี่ยนมือเดียวเลยนะ เอาละกลับมาใช้ AK กระสุนใกล้หมด ยังเก็บปืนไม่ได้เลย อุ้ย ฝั่งขวาก็มีโอ้โหยิงยากจริง AK นี่ เอาระเบิดลูกเกี้ยงไป แอบอยู่หนีออกมาไม่ทันแล้วสิ ตรงนี้ก็มี เฮ้ยนี่ไงนี่ โอ้โหเยอะมากยิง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  นี่ เอามาจากไหนเยอะแยะข้างบนระเบียงก็มี บนระเบียงบน RPG อีกโอ้โห เดี๋ยว ถอยเดี๋ยวถอย โอเคเดี๋ยวย้ายมา reload ใหม่ เอาแล้วนี่ flashbang ไปซะ เอาละขาวแล้วนะ นี่ ย้ายมาตรงนี่แหละหน้ารถนี่แหละ เททีมเรากับตันไปอยู่นั่น ตก ยิงไม่โดนสักทีเปลี่ยนไหม ฟีด ข้างบน ตอนเราเล่น ข้างบนอีกหนึ่ง มาอีก เอาระเบิดไปอีกหนึ่งลูก เปิดทางก่อนนำทาง เคลียร์ นี่ตรงนี้ก็มีระเบียงข้างบนก็มี ตรงนั้นก็มีอีก เฮ้ยทีมเราไปแล้วทีมเราโอ้โหดันเร็วมาก เหมือนจะยังไม่เคลียร์แต่รีบไปกันจริงๆโอ้โหเนี่ยนี่ไง ฝั่งซ้าย แอบไปทางด้านข้างแล้วกัน ตรงข้างหน้ามีนี่ฝั่งซ้าย โอเคกัปตันไทย อยู่ข้างรถ นี่ไงว่าแล้วโอเคเรามาถูกทางแล้ว อาวุธอยู่ในอาคารตรงหน้าเลย ต้องเปิดประตูนี้ไปอีกอ่ะ โอ้โหดูดิพวกมันเยอะเยอะมากโอ้โหโอ้โห นิโคลายเราต้องการ UGV นั่นเดี๋ยวนี้ คุณเกือบถึงแล้วทะลุอาคารไปซะ ยูริตามมาทางนี้ เดี๋ยว ขอเคลียร์พวกนี้ก่อน <laughs> โอ้โห อะไร ปืนกลเหรอนี่ไงมันยิงปืนกลใส่เราที่โดน damage นี่ เก็บพวกนี้ก่อนให้บางลงนิดนึง เอาระเบิดลูกเกี้ยงไปเอ็ม นี่ มันจะมาคุมเอาไปอีกหนึ่งลูก มันยังยิงอยู่โอเคไปละ โอ้ยพลเรือนโอ้โหบาดเจ็บ ลูกซองยิงประตูแล้วถีบโอ้โหบิชชิ่ง โอเคมีการระวังยิงแล้วระวังให้เราเอาละกัปตัน ราคาอุ้ยเฮลิคอปเตอร์ศัตรู เดี๋ยวก่อนนะนี่มันคืออะไรนี่ ไม่รู้เหมือนกันจะรู้ได้ไง เข้าไปข้างใน UGV อยู่ในกล่องขนส่ง ตรงกล่องนั่นละ กล่องไม้เปิดลงไปข้างล่างใต้คุณโดยตรงเลยอ๋ออยู่ข้างล่างใต้นี้ตรงนี้อ๋อโอเคกัปตันราคาส่ง ผมเจอเห็นมันแล้วกล่องนี้หรือเปล่า กล่องไม้อะไรนี่ นี่มันคืออะไรวะของเล่นใหม่ของเราแน่นอนเอาละอันนี้แฉลงงัด ยานยนต์ภาคพื้นดินไร้คนขับเกราะป้องกันขนาด2เซนติเมตรปืนกลขนาดเล็กและเครื่องยิงลูกระเบิดที่ติดตั้งอยู่การควบคุมจะเป็นภาษารัสเซียยูริคุณพร้อมแล้วโอเคเราถนัดรัสเซีย นิโคลายสภาพสบู่เป็นอย่างไรบ้างเราต้องพาเขาออกไปจากที่นี่ยูริเปิดทางให้เฮลิคอปเตอร์หน่อยพวกเราจะตามไปทันที เรามาบังคับยานยนต์ ปืนเล็กยาวบนรถคันนี้สามารถเจาะผนังได้เลยนะ โอ้นี่เฮลิคอปเตอร์ศัตรู โอ้โห โอเคปืนกลนี้โอ้โหพวกมัน ยิงให้หมด นี่ โอ้โหกระสุนไม่จำกัดด้วยกระสุนปืนกลไม่จำกัดด้วย ไปฝั่งซ้าย มาอีกไหม ข้างหน้า ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดของคุณกดปุ่มไหนไม่รู้เหมือนกัน ยิงไม่เป็นเว้ย ปืนกลก็เหลือเฟือแล้วนี่ เอาละปืนกลเคลื่อนที่ ยิงทะลุกำแพงได้ กระสุนหนักด้วยนี่ปิวเลยอ่ะ <laughs> เคลียร์เส้นทาง <laughs> ยังไม่เคลียร์ นี่มันยิงไม่เข้า ยานเกาะ <laughs> เพิ่งเคยเห็นUAV อะไรนะ อากาศยานที่ไม่มีนักบิน อันนี้ยานเกาะบังคับโดยใช้เราคุมคอมพิวเตอร์บังคับอ่ะ มีภาคพื้นดินกองทัพไทยก็มีนะอันนี้นี่ สบายเลยอ่ะไม่ต้องใช้ กำลังอ่ะของทหารอ่ะ เดี๋ยวนี้ใช้แบบ AI หมดแล้ว เอาละเปิดทางก่อน ไปได้นะไปได้นะ ยิงเฮลิคอปเตอร์พวกนั้นให้ร่วงเอามันออกไป2ลำ จัดให้ครับ ร่วงไปหนึ่งเอ้ยอันนี้มันเฮลิคอปเตอร์ ลำเลียงคน มันจะโรยตัว <laughs> เฮลิคอปเตอร์ส่งคนอ่ะ ไปครับเคลื่อนเฮ้ยฝั่งนี้ก็มีมันมาโอ้โห มากันหมดนี่ยิงยิงยิง ยิงซะ เยอะมาก ข้างบนข้างบน ปืนกลแม่งมีทุกที่เลยเหรอวะ ยูริเรากำลังก้าวขึ้นไปตึงพวกมันไว้ข้างล่าง โอเค กำลังไปอยู่ค่อยๆไปทีละจุด โอเค ดันต่อไปจนถึงเฮลิคอปเตอร์รับทราบครับกัปตันไทยก็สั่งเราไปด้วย พวกนี้เยอะจริงๆยิงยิงเฮ้ยใครยิงวะ มาจากไหนอะ ถอยถอยถอยนี่ไงเฮลิคอปเตอร์โอ้มันขึ้นมาจากข้างล่างมันยิงโดนได้ไง เอาละนี่ร่วงแล้ว เอาละยิงทหารราบซะจัดการ chopper แล้ว ยิงเฮลิคอปเตอร์แล้วจัดการทหารราบพวกนี้มาแต่ไหนโคตรเยอะเลยนี่ มาอีกแล้วนี่ยิง ยังมาอีกยังมาอีก ข้างบนก็มี ข้างล่างก็มี โอ้โห RPG อีก ยิง เยอะจริงๆเอาไม่ตายอีกรอดรอด นี่กดเป็นแล้วเครื่องยิงลูกระเบิดโอ้ คลิกตรง เราอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์แล้วกำลังโหลดสบู่เข้าเครื่องแล้ว โดนอากาศยานของข้าศึกยิงอ้าวมันทำลายของนั่นไง โอ้โห ยูริรีบวิ่งไปที่เฮลิคอปเตอร์ขยับตัวหน่อย speedrun เลยไปเร็วเข้า โอ้โหมันยิงอะไรถล่มเรานี่เฮ้ยเป็นโดรนนี่หว่า มันรู้เหรอว่าเราอยู่ไหนอ่ะ ทำไมมัน เอาระเบิดทั้งนั้น ระวังหน่อย เอาละโอ้โหเกาะไม่ได้โอ้โหอ๋อเฮ้ยมันเหวนี่หว่านี่ เอาละเฮ้ยโอ้โหสไลด์ลง สไลด์ลงเนินจะไปถึงจุดไหนต่อเอาละกดซ้ายขวาเพื่อหลบอย่างเดียวเลยเบรกก็ไม่ได้เอาเฮ้ยน้ำตกเหวน้ำตก โอ้ยเสียวก้อนหินจังเลยโอ้โหกระแทก จุกสูงมากนี่โอ้โหเอาเฮลิคอปเตอร์ของเราพวกเราเอง น้ำแรงมาก น้ำไหลเชี่ยว โอ้โหเอาเกาะจับหินจับอยู่ไหมจับเกาะเกาะอยู่ขึ้นไปหายใจโอ้ เกือบหายใจไม่ออกนะเกาะมาเป็นอันนั้นพอดีอึ๊บ คว้าได้ โอ้ยเหนื่อย หมดแรงอ่ะ ทั้งจุกทั้งแรงกระแทกอะไรเงี้ย ดินามิต นิโคลายนั่นไงผมเห็นยูริแล้วดีมากปลอดภัยเราต้องการเขาเราจะตามล่ามาคารอฟต่อไปเลยโอเคแล้วเจอกันใน part ที่ 4สำหรับวันนี้สวัสดีครับ